ไม่เอาแล้วจ้าคู่จิ้นแต่ก็เล่นอะไรไปตามเรื่องตามราวเนาะ ก็พูดตรงๆว่ามันยากที่จะทำให้มันเป็นจริง คือถ้าใครจะไลฟ์กับหนูอะหนูโอเคที่จะไลฟ์ด้วยหมดนะ แต่พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมหนูอะไม่กล้าไปไลฟ์กับใคร เพราะเดี๋ยวก็แบบแฟนคลับฝั่งนู้นห่วงแฟนคลับฝั่งนี้ไม่ชอบแบบแบบ เอ้าแล้วปัญหาของใครทำให้ ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายถึงบอกว่าไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครมากเพราะไม่รู้ว่าแบบ คือเราจะเอาตัวเองเข้าไปโดนทำไมอะนึกออกปะ เราเข้าใจในมุมของคนที่อยากดู แต่ในมุมของคนที่เขาไม่ชอบเขาก็มีไงมันอึดอัด แล้วเราก็เลือกที่จะไม่พูด เพราะมันก็ไม่ใช่ถึงต้องเอามาพูดมาอะไร มันเป็นปัญหาที่จัดการได้ ก็แค่รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำ แต่ก็นั่นแหละ เราไม่เคยว่าอะไรทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าบังคับทำให้ใครรู้สึกไม่ดีรู้สึกกดดัน ต้องมานั่งคิดเนอะว่าแบบว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างไม่ได้บ้าง เสร็จ คนมา complain ว่าอย่างนี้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  มันสุดท้ายมันเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อยากอยากทำนะเหมือนกาวินดีกาวินดีใช่ปะ Let's get a rocket ship and start.
แล้วพี่ฮงจะร้องเองเหรอ
จ้างก็ได้
อยาก อยากอยากแต่งเพลงให้แฟนในวันแต่งงานแต่ว่าจะมีโอกาสได้แต่งไหม
น่าจะมีนะน่าจะมีน่าจะมี
จริงเหรอ
ใช่น่าจะมี
หาทันเหรอ
หาทันหาทันเพราะว่าถ้าพี่ฮงยิ่งรวยยิ่งยิ่งสำเร็จใช่ไหมผู้หญิงอ่ะ พี่พี่ฮงพี่ฮงเอ่อพี่ฮงพี่ฮงจะดูผู้หญิงเยอะเยอะเยอะกว่านี้ได้ แล้วก็
แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ
แค่นี้หมายถึงว่า
แค่นี้ยังเยอะไม่พออีกเหรอ
คุณ คุณฝนเหรอ
ถ้าวันนั้นถ้าวันนั้นกว่าพี่ฮงจะรวยหนูก็รวยมากๆแล้วเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าคุณคุณรถไถตอนนี้รวยแล้วไม่ใช่เหรอจากอากง
กำลังพูดถึงคนบ้าคนบออยู่เลย แล้วแกก็กดเข้ามาขอมา
มาแก้เคล็ดไง
แก้เคล็ดอะไรอะ
แก้เคล็ดไงว่าเออมันพูดถึงคนบ้าคนบอเราจะได้คนดีเดินทางเข้ามาหา
เหมือนรู้เลยอะถามแฟนคลับดูดิฉันกำลังบอกว่าทำไมเจอแต่ผู้ชายสุภาพน่ารักหล่อๆอยากเจอคนแบบ
ได้ได้ได้
บ้าๆบอๆบ้างแล้วเธอก็กดมาเลย
ก็ไปส่องกระจกสิ ได้น้องนิวเดี๋ยวแนะนำนะ ใช้พ็อกเก็ตก็ได้นะ น้ำอะไรอ่ะ
วิตามิน สำหรับคนสวย
ก็ตอบปกติก็ได้มันจะไปอะไรกันนะ
ก็วิตามิน
เออก็แค่นี้ก็บอกแล้วไม่ต้อง อ่ะทำไม ก็วิตามินก็วิตามินเราก็มีเหมือนกันแหละ
แบบเมื่อกี้ก็แบบเมื่อกี้ก็คือตอบปกติเหมือนกัน
นี่
อะไรอะที่เกิดโควิดเหรอ
วิตามินสายตา ชนิดเม็ดฟู
อันนี้คือขายของหรืออะไร
ไม่
อันนี้ tie-in หรืออะไร
ไม่ไทยอินอ่ะเขาซื้อมาให้
เออเออได้ได้ ทุกคนเออขายของ
ไม่ได้ขาย
ไม่เชื่อ
ก็บอกว่าไม่ได้ขาย เปิดยังไงล่ะ
เขาบอกเอิร์ธหน้าใสเงาเล่นแสงมาก็ก่อนไลฟ์เอิร์ธบอกว่าเอิร์ธเอาน้ำมันมะกอกทาหน้าก่อนไลฟ์
อ๋อผมทารองพื้นมาครับก่อนขึ้นไลฟ์ครับ
รองพื้นอะไร
ชาแนล ทำไมไม่ชอบอ่ะ
พูดใหม่ดิรองพื้นอะไร
ชาแนล
ไหนพูดปกติไม่ได้หรอ
ชาแนล
เออก็พูดปกติได้นี่ เมื่อเช้าห้องน้องเอิร์ธมันมากทำไมเอิร์ธทำอะไรเมื่อเช้า
ผมเต้น
จริงเหรอ
จริง
เต้นโชว์ทิ้งดิ
โอ้ยเหนื่อยแหละ
เดินมาให้มันเสียเวลากดเร็วกดเร็วกดเร็ว
กดอะไรมาคุยเฉยๆไม่ได้เหรอ
ตาหนึ่งตาหนึ่ง คนจะได้กดใจให้คนจะได้มาดู
คนเขาก็จะมาคุยเฉยๆเนี่ย
จริงเอิร์ธไลฟ์เช้ามาก
เราก็ต้องมาหาคนที่กำลังไปทำงาน
อะไรอย่างเมฟูเมฟูกินเข้าปากเลยเหรอไม่ผสมน้ำเหรอ
นี่ไง
เมื่อกี้เธอจะโยนเข้าปาก
ว่าไปเรื่อย ได้เลยน้องนิวสู้ๆจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ดูดูผมงอก
นี่สีเหมือนกันเลย
ของฉันชมพู
เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนของฉันสวยกว่า
ดูดิ
อุ้ยอยากได้ลิปสีนี้อ่ะ ของน้ำสีน้ำเธอเหมือนไอ้นี่เลยน้ำเย็นตาโฟอ่ะ
ว่าไปเรื่อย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  ตลกตลก
มันออกส้มๆนิดนึง
มันตลกมันตลกได้เลยคุณแฟนครับ
แบบจิบน้ำแบบผู้ดีดิเออจิบน้ำแบบผู้ดีดิ
ได้ได้เดี๋ยวรอให้มันละลายก่อน
เขย่าดิ
โอ้ยมันจะระเบิดไปเนี่ยทำไมมันพองอย่างนี้เนี่ย โอ้ฟองเต็มเลย
จ้ะ
กินได้ไหมเนี่ย
เอาเอาจิบน้ำแบบผู้ดี
ได้เลยน้ำวิตามิน
เอาจิบพร้อมกันสมมติว่าสมมติว่าเรานั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร
อ่ะ
อยู่คนละฝั่งกันแล้ว
ได้
เชียร์กัน Feel ผู้ดี feel ผู้ดีทำหน้าทำตาดีๆนั่งหลังตรง หนึ่งสองสาม
ニッコニッコニー。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนอะทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจัง
เอ่อมาทำงานครับพี่ฝนนะครับ
หนูเป็นพี่เหรอ
ยี่สิบหกใช่ไหมครับพี่ฝนยี่สิบหกใช่ไหม หรือยี่สิบสี่นะ
หนูจะยี่สิบสี่
ได้เลยครับพี่ลำพูอ๋อฝนโอเคครับโอเค
พี่บอลอายุเท่าไหร่คะ
มาทำงานครับ ยี่สิบห้าครับพี่รุ่นเดียวกันแหละรุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกัน
โอเครุ่นเดียวกันก็รุ่นเดียวกัน ไม่มีใครไม่มีใครยอมเป็นพี่
สวัสดีครับ เพิ่งเพิ่งไลฟ์เหรอครับเพิ่งไลฟ์เหรอครับ
ใช่ค่ะเพิ่งขึ้นเลย
ใช่ครับอ๋อตอนนี้ที่นู่นกี่โมงนะครับ
ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบค่ะเอ้ยไม่ใช่สองโมงยี่สิบ
กินอะไรอะครับ
กินน้ำวิตามินค่ะ
อ๋อ
อยู่อันนี้อยู่ข้างนอกใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับรอรอรอไปงานครับ
อ่าไปไปกี่โมงค่ะ
เอ่อสองทุ่มครับสองทุ่มครึ่ง
แล้วตอนแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วทุ่มหนึ่ง
ตอนนี้ทุ่มทุ่มยี่สิบครับ
อ่า
แต่มันห่างมันห่างกี่ชั่วโมงอะครับกับที่นู่น
สวัสดี ห่างห้าชั่วโมงค่ะตอนนี้
อ๋อห้าชั่วโมง
แต่ว่าช่วงหน้าหนาวจะห่างหกชั่วโมง
อ๋อ ช้าช้ากว่าห้าชั่วโมง
ใช่ ของหนูช้ากว่า
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ไปอยู่ที่นู่นนานหรือยังไงครับ
มาปีกว่าแล้วค่ะ เก็บทรงหน่อยลูก
ครับผมครับพี่เนยครับ
เก็บทรงอะไรนี่เก็บแล้วนะ
พี่เนยแต่ว่านี่คือไปไปทำงานเหรอครับหรือว่าไปเรียน
มาโครงการแลกเปลี่ยนค่ะ อืม
ดีครับดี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 พี่อาราบาสวัสดีครับ
วันนี้ไปงานที่ไหนคะเผื่อเผื่อแฟนคลับตามไปเจอ
เอ่ออยู่เอ็มสเฟียครับทุกคนอยู่เอ็มสเฟียนะครับวันนี้ มีดาราหลายคนเลยทุกคนมามาได้นะฮะเอ็มสเฟีย
มันมันคืองานอะไรอะไรเหรอคะ
ห้า เอ่องานซัมซุงครับเปิดตัวซัมซุงรุ่นใหม่
อ่า
นะครับ สวัสดีครับดาราบาสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมกดหน้าจอขอหน่อยขอหน่อย
ครับ
แล้วอันนี้ยังอันนี้คืออยู่ที่ไหนอะคะยังยังไม่ได้ไปที่งานเหรอคะ
เอ่อเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายรูปมาแล้วครับตอนนี้นั่งรออยู่ที่ห้องมีห้องให้
อ่าก็คืออยู่แล้วแหละ
ใช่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 ครับอยู่แล้วมาตั้งแต่บ่ายแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับใช่เพราะว่ารถติดมากที่นี่ พี่เวสสวัสดีครับผมครับพี่เวส
แล้วแล้วแล้วงานเสร็จงานเสร็จกี่โมงคะ
อ๋อดึกเลยครับห้าทุ่มเลยอ่ะในในแผนเขาบอกว่าห้าทุ่มกว่าใช่ใช่
เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่กี่โมงอะ
มามาถึงตั้งแต่บ่ายโมงใช่ครับ
ไม่หาแป๊บเดียว
พี่เบสสวัสดีครับ อืมอันนี้คือเรียนเรียนไปเรียนกี่ปีอะครับไปแลกเปลี่ยนกี่ปีอะครับพี่พลอยสวัสดีครับ
เออ สองปีค่ะแต่คิดอยู่ว่าอาจจะกลับก่อน สองปี
เอาเหรอทำไมครับ
เบื่อแหละหนาวอะอากาศแปรปรวนมาก ได้มั้งค่ะแล้วจะไปไหนอะ แต่ที่ไทยก็ร้อนมากใช่ปะ
ร้อนมากครับแล้วช่วงนี้แบบว่าฝนตกตลอดทุกวันเลย
เอาฝน มันมันหน้าฝนเหรอคะพี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ
ใช่ครับตอนนี้หน้าฝนอยู่ครับ
พี่ลิลลี่ดูสิหรือพีเคใครอยู่
ตอนนี้หน้าฝนอยู่ครับ พี่เดลี่สวัสดีครับพี่เดลี่สวัสดีครับ หนาวมากทุกคนหนาวแอร์นะไม่ได้หนาวอากาศ แต่ของของของคนคือหนาวอากาศ
คิดถึงอาหารไทยตอนแรกอะไม่คิดถึงอาหารไทยคนที่บอกคิดถึงอาหารไทยใช่ป่ะหนูก็แบบไม่ค่อยคิดแต่พอคิดแล้วมันก็เลิกคิดไม่ได้แบบทรมานเลยตอนเนี้ยอยากอยากกินอาหารไทยมาก
เข้าใจเข้าใจปกติปกติทำกินเองไหมครับปกติทำกินเองไหม
ทำกินเองค่ะแต่แบบ ก็ไม่อร่อยเท่า ที่ที่แบบ
อ๋อ
ไปฟังไหนดี
ก็ถือว่าเก่งนะครับถือว่าถือว่าเก่งนะทำอาหารกินเองได้เรายังทำไม่ได้
แล้วเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบมันมันไม่มันไม่มีเยอะนึกออกปะแบบเราจะทำให้อร่อยมันก็ยากเพราะวัตถุดิบมันไม่มีเท่าที่แบบเราจะทำเนี่ย
เข้าใจหมายถึงว่ามันไม่เหมือนกับที่ไทยใช่ไหม
ใช่
อืม
หายากฝนตก
พี่แป้งสวัสดีครับ พี่เรียนสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
จะไปให้เจอแดดซะหน่อยฝนตกเหรอ
เราเราที่ประเทศไทยนี่ฝนอยู่จังหวัดอะไรครับมาจากจังหวัดอะไร
อยู่ พัทยาค่ะชลบุรี
อ้าว
พี่บอยอยู่กรุงเทพเลยปะ
อ่าจริงๆเราเป็นคนลำปางครับผม
อ๋อคนเหนือ อู้เหนือหน่อยเจ้า
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมได้ครับอู้เหนืออู้เหนืออู้เหนือเจอกันได้ครับสอนสอนได้สอนได้ถ้าอยากอู้เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนอู้เหนือ
สอนค่อยหน่อย
ได้เลยครับอยากพูดคำว่าอย่าง สวัสดีตอนเจ้านี่ก็สวัสดีตอนเจ้า
สวัสดีตอนเจ้า
สวัสดสวัสดก็เป็นสวัสด
สวัสดสวัสดหมูสวัสด
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
ตอนเจ้า
ตอนเจ้า
ใช่ครับผมสวัสดีตอนเจ้าใช่
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยสวัสดีครับพี่ลี่สวัสดีครับอุ้ยขอบคุณครับพี่ลี่ขอบคุณครับ
สวัสดี อุ๊ยเปิ้ลหักตั๋วทำไมออกได้
ขอบคุณครับพี่ลี่ขอบคุณนะครับ
ย้ายห้องเจอคนเดียวกัน
สวัสดีตอนเจ้าใช่
แม่เอาแม่แม่เอาให้แต้มเท่ากันอ่ะ คือแม่ไม่รู้จะเลือกใครแม่เอาให้แต้มเท่ากัน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับ
แปลก
ใช่พี่คนแล้วพี่เบิร์ดสวัสดีครับ คุณพี่เนยสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ๆน่ารักมากแม่ของใจ
ขอบคุณครับพี่ลี่ขอบคุณครับพี่เฟิร์นขอบคุณครับพี่กลอยพี่เบย์พี่ดงพี่เอ็มเอ็มพี่ลอยพี่ดารับลายพี่มาริวัน
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งให้หนู
พี่เซอร์พี่น้องรักพี่เยอะขอบคุณครับปกติไลฟ์ทุกวันไหมครับกดไลฟ์ทุกวันไหมครับ
ไม่หนูไม่ทุกวันค่ะแต่พี่บอกไลฟ์ทุกวันใช่ไหมหนูเห็นอยู่
ถ้าโปรเจกต์ ใช่ครับใช่ใช่
มีมีเวลาที่มาไลฟ์ไหมคะ
เหงา เหงา อ่าแล้วแต่ช่วงครับถ้าช่วงเดือนที่ผ่านมามีถ่ายซีรีส์ก็ไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ช่วงนี้ช่วงนี้พักครับก็ก็มีเวลาว่างนะครับมามาบ้างเลย
ขยัน
แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็พยายามนะ เหงาเหงา
เอาเหงา หนูก็เหงาแต่หนูขี้เกียจมากกว่า
ใช่ครับใช่ อยู่เราดีครับก็เลยแบบว่าหาหาหาเพื่อนคุยด้วยก็มา พีเคก็มีคนคุยอะไรเงี้ยครับ
แล้วมาคุยกับแฟนคลับแฟนคลับก็คุยคุยเก่งคุยไม่หยุด
ใช่ครับใช่ใช่
ใครอยากถามเธอไปถามเขาสิฉันไม่กล้าถาม
ถาม ถามว่าอย่างครับถามว่าอย่างแค่เห็นเห็นตาได้ก่อนถามว่าอย่าง
เขา ได้ได้เจ้าเขาถามว่าว่าเขาเรียกแทนเรียกแทนว่าอะไรถ้าหนูจะเรียกพี่หนูต้องเรียกพี่แทนว่าอะไร อ้าย
ปี้ครับปี้
เอาปีปี
ไอไอ ปี้ก็ได้ครับไอก็ได้
เขาถามว่าเขาถามว่าปีโสดไหม
ตั๋วก็ได้ครับ โสดครับโสดครับทุกคน เอามาเถินครับปี้เอามาเถินครับ
โสดเจ้า ปีก็โสดเจ้า
ก็เลยมาไล่ ก็เลยมาไล่บ่อยครับ
เออก็เลยเหงาก็เลยมาไลฟ์บ่อย
ใช่ครับใช่ครับพี่โนบิตะสวัสดีครับ
ดูเหมือนคนอาบน้ำวันละสิบแปดรอบอะไม่กล้าเล่นด้วย
น้องโสดน้อง น้องน้องน้องโสดก่อนครับ พี่หนุ่มสวัสดีครับ
โสดเจ้า
อ๋อ
เราโสดข้ามช่องนะ
พี่เดย์ต้องพูดไปพี่เดย์สวัสดีครับ ตอนนี้พูดภาษาพูดภาษาเยอรมันได้ได้บ้างไหมครับ
ไม่ได้เลยค่ะ พูดได้ก็สับถ้าพูดได้สำเนียงก็ไม่ได้
สมมติว่าสวัสสวัสดีสวัสดี สวัสดีตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีเขาก็ ฮัลโหลอะไรแบบเนี้ยไม่ ไม่ได้มีภาษา
ไม่ได้มีเป็นแบบเยอรมันเลย
สวัสดี หนูไม่ได้อยู่เออพูดเยอรมันอ่ะหนูพูดภาษาดัตช์อ่ะ
อ๋อดัตช์
สวัสดีเจ้า
นี่เกี่ยวสวัสดีครับ มีคนแบบ
พี่พี่อาบน้ำวันละกี่รอบแล้วคะ
พี่แนวเด็กครับ ปกติไม่อาบอาบตอนเย็นวันเดียวครั้งเดียว
เหมือนกันเลย ฉันมีเพื่อนแล้วพวกเธอห้ามบูลลี่
ใช่จริงปะจริงปะ ไม่เพราะว่า
บางทีสองวันอาบที
โอ้ยสองวันนี้เกินไป อาบทุกวันอาบทุกวันแต่ว่าอาบตอนเย็นเพราะว่าเพราะว่า
ไม่ได้หรอ
บอลรู้สึกว่า ตอนตอนตอนเย็นใช่ไหมครับเราอาบน้ำเรานอนอะไรอย่างเงี้ยห้องนอนเราสะอาดแล้วใช่ใช่แล้วพอตื่นเช้ามา
ใช่ แล้วตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไร ตื่นมาก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
ใช่ save the world
ใช่แต่เขาแค่เหมือนคนอาบน้ำวันละสิบรอบแต่เขาดูคลีนมากนะเธอจะบอกว่าฉันดูสกปรกเหรอ
อ่าทำไมเลย สะอาดเหมือนกันครับสะอาดเหมือนกัน พี่บอยสวัสดีครับ
มีมีวิธีคือปกติเป็นคนผิวดีอยู่แล้วป่ะคะผิวขาวเขาเป็นคนแบบว่าหรือว่า อยากรู้ว่าวิธีที่อาบน้ำวันละรอบทำให้ดูสะอาดอ่ะเพราะหนูขี้เกียจอาบน้ำคือมีวิธีทำให้ดูสะอาดเลยปะโดยที่ไม่ต้องอาบน้ำ
ใช่ใช่ฟิลเตอร์ครับตอนนี้ ฟิลเตอร์ช่วยไว้
ทำถูกทำถึงเรื่องง่ายๆวีรกรรมอะไรเดี๋ยวเขาหนี
สวัสดีครับ